ตำรวจ สน.จรเข้น้อย เตรียมพร้อมรับมือหน้าฝน เพิ่มความสะดวกปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาและมาติดต่อราชการค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่ซอยยุคลรัตน์คอนโด ทางเข้าสน.จรเข้น้อยถนนหลวงแพ่งแขวงทับยาวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร สน.จรเข้น้อยสนองนโยบายรับคำสั่งพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสราวุธจินดาคำผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามให้ตรวจสอบจุดเสี่ยงน้ำท่วมขังที่จะเกิดปัญหาในการสัญจรของประชาชนค่ะโดยพันตำรวจเอกพัลลภสำราญสมผู้กำกับการตำรวจสน.จรเข้น้อยจึงได้ประสานงานกับนายชัชยาขำจันทร์ผู้อำนวยการเขตลาดกระบังขอสนับสนุนเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ลอกท่อระบายน้ำซอยยุคลรัตน์คอนโดทางเข้าสน.จรเข้น้อยถนนหลวงแพ่งแขวงทับยาวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงที่จะมีน้ำท่วมขังเป็นประจำทุกปีประชาชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับความเดือดร้อนเมื่อมีฝนตกการระบายน้ำใช้เวลานานมากกว่าจะสามารถกลับมาใช้การได้ตามปกติค่ะจากการประสานงานเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางพระนครศรีอยุธยาพร้อมกำลังจำนวนกว่า ห้าสิบ คนร่วมทำความสะอาดและลอกท่อระบายน้ำที่อุดตันในครั้งนี้โดยมีนางนงลักษณ์เกตประดิษฐ์นางดารณีโต๊ะสวัสดิสุขประธานกตตลสน.จรเข้น้อยและประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมสนับสนุนอาหารน้ำดื่มเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและแทนคำขอบคุณจากประชาชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.จรเข้น้อยค่ะซึ่งในปัจจุบันหลังจากได้มีการลอกท่อในซอยยุคลรัตน์คอนโดทางเข้าสน.จรเข้น้อยถนนหลวงแพ่งแขวงทับยาวเขตลาดกระบังยังไม่มีน้ำท่วมขังภายในซอยนี้นะคะซึ่งได้รับความชื่นชมจากพี่น้องประชาชนและผู้ใช้เส้นทางเข้าออกในซอยนี้อย่างเป็นวงกว้างพร้อมกล่าวตำรวจน้ำดีมีที่สน.จรเข้น้อยอีกด้วยค่ะ